บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากโครงการสายใยสู่สัตว์ไทยกับการจัดทำหนังสือช้างคู่แผ่นดิน เมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน ได้ร่วมกับสมาคมสงเคราะห์สัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดตัวโครงการสายใยสู่สัตว์ไทย
กิจกรรม หนึ่งที่เราตระหนัก ว่าทำอย่างไรจะมี งบประมาณในการดำเนินการให้สมาคม ในการ ไปช่วยเหลือสัตว์ในลักษณะต่างๆซึ่งเรียกว่าส่งเสริมสวัสดิภาพสัตว์เรื่องช้างก็เช่นเดียวกันเป็นเรื่องหนึ่งที่เราสนใจมากเพราะเกี่ยวกับตัวผมแล้วผมก็เคยดูแล พระเศวตนะในสวนสัตว์ผมเคยทำงานที่นี่ในฐานะที่เป็นนายสัตวแพทย์ดูแลท่านในระหว่างปีพ.ศ. 2508 ถึง 2509 ครับ
โดยโครงการดังกล่าวได้เล็งเห็นความสำคัญของช้างที่ปัจจุบันได้ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว จึงได้จัดทำหนังสือช้างคู่แผ่นดิน รวบรวมเรื่องราวองค์ความรู้เกี่ยวกับช้างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อมอบให้กับห้องสมุดโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศ
และที่เราทำขึ้นนี้ก็ ถือว่าช้างเป็นสัตว์คู่แผ่นดินเป็นมงคลแห่งแผ่นดินถ้าใครเลี้ยงช้างดีก็ถือว่าเป็นประเทศที่เจริญครับมีอารยธรรมที่สูงส่งครับ
ดิฉันหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป นะคะ เนื่องจากหนังสือเล่มนี้จะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับช้างอย่างลึกซึ้ง
ไทยเบฟขอบันทึก โครงการสายใยสู่สัตว์ไทย กับการจัดทำหนังสือช้างคู่แผ่นดิน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน